สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดีงาม ช่วยได้อพี่น้องเด้อเนาะ <coughs>
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ แม่มินี่เข้าครัวพี่น้องเอ้ยหันก็มาฮอดบ้านสีเขียว
ประเทศไงตำแตงสุกิน
เพิ่นพากินข้าวเช้าวะ
จังหวะ
ครับเถอะพี่น้องเอ้ย
รู้จังไร
เอามักแตงสู้กันกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ
เป็นผักกินเหมือนเลย
ใช่
มือประจำ
อืม อืมแซ่บนะ จิตใจเลย
ใช่
อืมฝีมือน้องสาวเพิ่น
เพิ่นอยากตำโบราณเพิ่นว่า
อืม ยั่วๆฮะ กินกะจีนังเค็ม
กินกับเจียงเข้มพอ ยั่ว
ยวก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 
ตำมะเขือก็แซ่บ ตำคือตำมะฮุ่ง
เป็นไง
มันส้ม
ยังบ่พอเงาอยู่ มะนาวเพิ่มเข้าไปพี่น้องเอ้ย หนูน้อยกับลุงกับอ้ายกับเอื้อยไปเมืองบ่เด่นนะ
โอ้ยไปเมือง
เที่ยวเมืองอีก เนื้อไก่น้อยก็ไปนำกันนะบ่จัก
บ่
นี่เขาเจ้าขี่รถจักรบ่
แม่มันไปผู้เดียวคือว่า
ไก่น้อยนะอืม มาพี่น้องมาว่าได้ใหญ่ฮะเอาเทสลดนะ ไม่ฮะก็ต่ำก็เป็นฟองเลย
หยัง
เตะกันแล้ว เรือแนวมันบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สดมันก่อน อือหือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ ซิมมันก็เด้อพี่น้องเด้อ อือหือ ยกโป้ยกโป้พี่น้องนะ <coughs> หนังเค็มพี่น้องอันเนี้ย จีหนังเค็มจีกับตำมักแตง จอมากินน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนแซ่บๆ เผา <laughs>
คือบ่สุกมันแหลกๆแน่
สบายดีปะกินข้าวกับอะไรสิ
สบายดีพี่น้อง เอาเอาเอา
สบายดี
เฮ้ย
มาเถอะ
เฮ้ย อันโมเมนต์สเปกอีกคำเด้อพวกกูน่ะ บัดกูกูแบ่งอันหมูจุ่มให้พวกจะยังเออ
พวกเจ้าก็ยังก็
พวกเจ้าก็ไอ้ยังหัวเราะเนี่ยโอ้ยครับ
ต่อแล้วเหรอบ่
ตอนตอนนี้แบบว่า
ผัวเจ้า ผัวเจ้าก็ งามอยู่ได้ลาวอ่ะได้
บ่แม่นสเปคเฮา
เงือเต้อ
อืมอืม
พระเจ้ากับพ่อมันนี่นะ
เจ้าคือบ่ตัก
อ่า
ตั้งไว้จังไปตั้งต้มปลาให้เมื่อกี้คือเห็นต้มปลาในหม้อ
วันนี้แหละกูเลยว่ากินแล้วแหละหมูหมูกูซื้อมาโลหนึ่งเดี๋ยวเออแสนหนึ่ง
อืม
แบ่งมาให้ลูกเพิ่น วันนะ
อืม
พระเจ้ากันจะแล้วมันว่าเฮ้ยมันก็มันก็
บอกเป็นเนาะอืม
เออ ท่านประธาน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมสอนมาแล้ว
เบิ่งมีบ่ต้มปลาบ่ไปเบิ่ง
เอาแก้วน้ำแน่
โดย
แตงกับตำมักแตงสาวนี่ แม่นบ่วะ แม่นบ่วะ
ฮะคือมะนัง
เออแม่นแหละตำมักแตง อืม
ห้างกระตากซะเนี่ยเอามาลูก
มันอ่อนอยู่วะ
อมหมดเลย
คือสิขมเฮ้ย
มันอันดำแล้วมันกลมเนาะ
มันดำแล้วมันขมได โอ้ยความดันเองสิบ่ขึ้นอีกซะเว้ยกินหนังก็ได้ อืม
ท่านข้องเงียแล้วว่า
อืม
ยังของห้างกับไป
เรือตาคือถือกระตา
ไปโพด
อืม ขมอีหลีเหรอ เอามา ขม
เอาบ่ อ่า
ไม่เอาน้ำแม่เนี่ยอะ มาเล่นน้ำน้องยังมาขึ้นมาน้องก็ไปปักสองโลด
อืมทำไมก็ ก็เลยกอไก่เลย
อืม
เขาทำไปใส่แล้ว
เบาเด้อตำมักแตงมาเด้อ
กินต้มยำปลาเจ้าหั่นเด้
ต้มยำปลาอีก เออเอาปลาอันอันลุงแหล่มาเนี่ยเนี่ย
อืมสิซื้อน้ำเจ้าหั่นเด้มาแม่มากินน้ำข่อยกันบ่อาย
เออ
อืม
ใช่ใช่ใช่บาทเนี่ย
ปลายังเคยซื้อมาปลาย้อนบ่แม่
ตั้งไว้ทั้ง
ป่ายังเกาะป่ะหมูดำใช่บ่เอามาได้ไหมป่ะ
กิน กินโลดปลากินปลากินแต่หมักแตงคือกัน
สบายดีพี่น้อง เจ้าอันไหน
อืม
กินแล้วล่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ใจะดีเฮ้ยผู้ใหญ่ใจะดีก็มาแจกอีกแล้วเนาะเสียไปเฮ้ย
เราจะกินรอบสองแล้ว
หมักแตงผู้ใหญ่ใจะดีป้าได้หาธงถูก
หมักแตง
แช่เลย
ปลาโท
อืม
เสีย
เบิดแล้ว
ว่า งั้นท้องทงกับตู้เย็น
มันอ่อนเฮ้ย
เนาะ
มันอ่อน
อืม
เออยังอ่อนมันยังอ่อนเลยแซ่บเด้
แพงไว้กินอยู่ยังท้องทงตู้เย็นตำเถื่อละหมาก
ปาดเถอะ
ลงไปปุ๊
ตามายายหา
น้องทำทงหนึ่ง
เด้อพี่น้องมาเด้อ
น้องทำกับเฮ็ดอะไรบ่
เขาเอามาให้หาธงเองให้สร้างสองธง
อืม
น้องทำทงหนึ่งแม่ไม่ดีเอาทงหนึ่งบ่แม่ไม่ดีทงหนึ่งหมอดาวทงหนึ่ง
อืม อืม
แบ่งกันไป
อืมปลาอ้วน
ปลาอ้วนอีกทงหนึ่ง
เอา
อืมอืม
ตามให้ลูกให้ลูกแปดกินอีกสองเถื่อ
อืม
มือบง
ปวดผมเลย
เดี๋ยว เอาว่าป่ายังป่ายัง เดี๋ยวกินแล้วแต่เฮิงนะ
ปวดมันเนาะ มันแห้งเนาะ
อืม
มัน
อืม
พอเท่นว่าป้าแม่ป้าบึกมันว่ะ
เออกันนั่นแหละมันคล้ายๆปลาบึกยังบอกกูว่ามันคือคล้ายๆปลาบึกแท้
ปลานังบ่
โดยปะนังลง แล้วมึงดูแกะเลย มัน
เมียปล่อยบ่นะ
เมียปล่อยมัน
เฮ้ยปล่อยแล้วจักสมง นี่ก็โทษน้ำนะฮะ
มีลูกน้องจะตายโลดพี่ใหญ่
บ่เฮ้ยมึงโทษน้ำบ่มึงนะเพิ่นบอกออกมาแล้ว
ไป
ไม่ชอบกิน
โอ้โหกูก็ว่าออกขนาดกันออกมาเลยพี่ใหญ่
ถามมาเว้ยเมียไว้นะ
อืม
ขม
โอ้ยกินของฟรีนะเว้ยมากกว่า
โอ้
ขมน้ำอันนี้ละ นี่มันเนาะ
มาตัวข่อยว่าจะออกมาบ่ออก
อ๋อไปทางอื่นยังหวานเลย
อืม กินของหวานเนาะ
การปอกแขกห่วงคุยได้
มึงมาบอกว่ามึง
อืมมองแต่ไอ้โมกับไอ้เวียง
เออ
โอ้ยกับแพงครับพี่น้องพี่หนุ่ม
ไหนก่อน โดย แม่ โดย เสือยังแม่ ยังไง อืม ได้เสือยัง ก็ซื้อให้มันที่เงินเฮาพันเก้าร้อยเด้
อืม พาไปว่าจะได้สิบบ่
อืม
อืม
ซื้อ ซื้อให้มันแล้ว ฮะ
เออแล้วแล้วตัวมันบอก
เมื่อวันที่จังซื้อ เมื่อวันที่จะไปซื้อมันให้ฟังน่ะ
เอามาแล้ว
นี่นั่นน่ะมันมีมารยาท
อืมเอามาแล้วนะ
แต่มันมีมารยาทมันต้องขอ
เออ
เออ
ต้องบอก
อืม
ในตู้เย็นกันข้างกองในตู้เย็นเขาบ่ได้กินหมดตัวแล้ว
อืมอืมอืม
ถามก่อนเนาะ
ลองถามก่อน เห็นบ่อันนั้น ไอ้นะช็อกโกแลตมาจากเมืองนอกเนาะ
อืม
แบ่งกันคนละหาลูกของแม่นะท่านได้กินกับเดี๋ยวตู้เย็นไว้ ของเขากินเบิดเหลือแต่ของแม่ หนูหนูจะขอแม่กิน บอกไปเกี่ยวจุดดีปัญหาไหน
อืม
ในของแม่นะ เอามาอีก ส่งไว้ คือสิมาอย่างตัวมาถามเนาะ เดี๋ยวที่เราสมกับถือได้นะเฮ้ยสร้างที่พันนะ
อืม
เดี๋ยวเวียน
อืม
ใครเนี่ยแต่ล่มพี่น้องไอ้ตอนนี้
เอามือนี้บุญดาวร่มใจบ่แม่นติเฮ้ยหน่อย
สี่สิบเก้า
อืม
งานเด้เนาะ ทำเรื่องอยู่บ่
เรื่อง ไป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 
ไปบ่เฮ้ยไปบ่เฮ้ย
ไปไปไปมาจุด ด้านขืนพี่พี่น้องนะ ประตูจะเงินโมแสน ทางว่า
กูเชื่อ
อีเสียแหลมมันไปหรือป่ะนี่นะ
หัวละบ้านอันนั้นบ่อ้ายนี่นั่นแหละ
อืม
เออแม่นได้บ้านละหยาแล้วครับ
วัดต้นนั้นเลยแต่ว่าเฮ้ยวัดต้นนั้นเลยแต่ว่า
อืม
เขาก็ไปแล้ว
บ่นำเรื่องนะ วัดอยู่กลางบ้านเขาน่ะแต่ว่า
มาเด้อ มันมีเบิดอยู่คู่บ้านเสี่ยวมันน่ะ
ขึ้นมาป้าอีกครับ
เอาเลยเอาเลย
เย็นกินไม่ดำ
ป้ากินแล้วบ่
ท่านเจาะนะน้ำอ้อยนะ
มากินเลยปลากระเพรามีตรงข้ามนะเฮ้ย ตรงข้ามนะ
ตอนเที่ยงบ่ป้าไป
ไปตอนนี้ เขาก็เตรียมให้สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้องมัน
ไปยังจะมา
เตรียมมาแล้ว
สอง
อืม
ประตูบงเนาะ
นางหุ่มพี่น้องเอ้ย
แล้วว่าแล้ว เฮ้ยตัวแบบเฮ้ยซ่อมเมื่อวานกินละ
ตรงไหน
เราผ่านก็สบายเสียงว่ะ
จะสู้นะพังก่อน
เอาโฮมกัน แม่บอกไก่ก็ได้ซื้อซองมาให้เองเฮ้ยเองบอกตัดก็เลย <laughs> เขาให้ก็ได้ซองหัวอาเอ้ยว่ะอันซีเรวัตกับอันแม่โลดว่ะ ได้บ่แล้ว
มันบอกกูหนึ่ง
มีน้องแก่อีกซองหนึ่งห่อ
มีซองมีแต่บุญ
ห้องก็ใส่ซองหาพันน้องกัน มันหลายซองเกิน
เอาในบุญบ้านเฮาอ่ะ
อืม
เขาแกซองประบาท ซองละสองพันกีบก็มี
อืม
ซองห้าพันกีบ
แล้วลูกเดี๋ยวก็หาย เครียดจนว่าสิอีสิอีมึงอะ
แกเขาบ่เอา
หายแล้วพอว่าเอาลูก
อืม
นั่นน่ะ ซื้อไปครึ่งชั่วโมง
เออ
หมอเครียดนะ
บ่พอเอาลูกเด้พออยากเอาลูก
อาจารย์ไปว่าน้ำกระบอกหายว่า
อืม
หาย
มันบอกเอาลูกจะเสือมันก็หายแล้ว
อืม
บ่แม่นให้พออยากเอาลูกก็บ่ให้เอาลูก
หมอเครียด
กินข้าวด้วยฮาม ข้าว เกลียดพอ
กินข้าวลุงครับ
มาเรื่องลุงแขก
กินข้าวลุงแท็ก เจ้ากินบ่ได้ป่านะ
หูมันแดดยังใส่เสื้อกะ
หืม ยัง
ยังมาเบิดบ้าง
ไปกรุงเทพแล้วมันไม่เถาจ้ะนะ
ยัง
เมื่อไร
ไม่เอา เอาเมือน ไปยัง
ให้ลูกสาว
งาน
ไปงาน
หมดเรือบ่ นี่มันเขากินมาบ่แบบกิน
ยังก็เช้ากินปตามา
อืม เขาเรียกกินเป๊ปซี่เมื่อวานนี่นะ แล้วก็ให้กินบ่อยากกิน เมา
ไม่คิด
เอื้อไปไหน
เอาเมื่อไหร่นี่
สิไปไส
ลืมห้องเรามา
เอาใส่ตู้เย็นเลยนะ
แล้วขึ้นแล้วบ่
จิกเด้
เจ้าเอื้อย
ม้อยชื่อน้ำอ้อยบะหมี่
กดจุดจ้ะ
เอามาลงแหละ กินข้าวนะ
สิบเอาแต่เอ็มร้อยบ่นั่น
ต้องต้มปลานะ
กินยังไง
เอาเถอะ
โอ้ยเลยโอ้ยกดจุดจ้ะ
กดถ่ายได้ไหม
น้ำอ้อยขายจนเบิดสวน
ไปกินห้างอื่นนะบไดิ กินห้างอื่นบ่แซ่บ
เมื่อวานเนี่ย ปั่นสามสิบขวด
เอาบ่เอ๊ะมันก็ซื้อกินจักเถื่อได้มันอาหารอื่นตั้งแต่เขามีนะ
เขาเจ้าสั่งซาวขวด
อืม
เออ
อ้าวเห็นมาสั่งเถื่อละสองขวด
โอ้กินหมดชวนแล้วบ่ลุงปลา
ว่าจะกินน้ำอ้อยห้างบะหมี่ก็จะตุกสามสี่ตุกได้สั่ง
สั่งอันนั้นมาตู้เบิ่งไอติมก็
กูบ่ได้กู
ขายดิบขายดีเขาเจ้าอยากได้ถอยถัง
เดือด
อืม
จนเครื่องปั้นหัก บ่ได้ปั้นซ้ำ
เอา อื
เนี่ยเจโบเราอยากได้
ขายดีแล้วจนปั่น
ม
เราอยากได้ซองถังเนี่ยเราได้ยังได้ถังเดียว
หักบ่
ไอติมนะ
ขายดีจนเกือบปั่นหัก
อืม
ไปซื้ออีไทยบ่ได้อะไรมันก็ดีขามไปซื้อเขมราช
คือว่าเห็นไอหยอดไปอันเก็บมาละ
อืมไปเขมราชไปซื้อของ
อืม
ไปแล้ว
ไปสิได้เพราะ ออกมือ
ไปละ
เงื่อนใหญ่อยู่
หนึ่งหาทางหกถัง
บ่เงื่อนมันใหญ่อยู่
อะไรอ่ะ
เรือ
เงื่อนเจ้า
เรือ
เงื่อนใส่
อยู่ทาง
ง่ายอะแล้ว
อืมยืมในได้ทั้งมือ ไปกับพ่อน้องเต้น
ไปใช่นะหางมเปิดแป้ง
หากวาดหมองเฮ้ย
กดมองอ๋อ
เออ มองที่เวลาหาเลาะแถวข้างหาด เห็นโซยโซยมากวาดข้างๆเนาะ อ๋อโธ่
เขาให้ลงบ่กลางคืนให้กลางเว้นเนี่ย
เงินนี่แล้ว
เดี๋ยวจะไปกวดน้ำเด้อคันไปกลางเว้นกลางคืนคนบ่ไป
คืนก็ก็มีพาไปเด้อ
ลองขึ้นก็บอกว่า
ฮะ
อืมหยัดปืนเขาเจ้า
บ่แล้ว คนบ่แม่นพื้นที่เขาก็บ่พาไปเลย
ปาสิมาล่าสุดว่าเคยสุรินทร์ตายเสน้ำดิ
อืม
มันหาศพไม่เจอเลย
อืม
<laughs>
จะบ่พาไปเลยนะ
ลายเนาะ เราไปโดยสาระคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
แล้วของสายแล้วเมื่อวานนี้เห็นยังมาเมียนบ่เลย
อืม
ขอบคุณหลายๆสักคนสักคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
อืมคุณ
พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
พอปุ่นนะเฮ้ยมันหุบมา